พระพฤหัสบดีดาวใหญ่ย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนจะบังเกิดผลดีกับ 12 ราศีเช่นไร เรามารับฟังกันนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 นะคะ ก็จะย้ายช่วงเวลา 16:41 น.โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ถึง 19 เมษายน 2566 ก็ได้ตำแหน่งเกษตรบดีด้วยนะคะ และในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 3 ธันวาคม 2565 ดาวพฤหัสก็จะเดินวิปริตผิดปกตินะคะ เดินช้าลงหรือว่าถอยหลัง เรามาดูความหมายของดาวพฤหัสกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นความรู้ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวศุภเคราะห์ เป็นธาตุดินแข็ง แล้วก็จะสถิตในแต่ละราศีเนี่ยเป็นเวลา1ปี เป็นดาวบุญใหญ่ที่จะบันดาลโชคคุณอนันต์ให้มากกว่าที่จะให้โทษ แล้วก็อีกทั้งก็ยังเป็นดาวที่คุ้มภัย แล้วก็ค้ำจุนดาวอื่นได้ด้วย ในคติทางโหราศาสตร์ไทยก็จะกล่าวว่า ทายปัญญาบริสุทธิ์เนี่ยให้ทายพฤหัส ในทางความหมายของดวงดาว พฤหัสก็คือเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม คุณธรรมแล้วก็ปัญญา หากดวงชะตาคนใดดาวพฤหัสดีให้คุณ จะเป็นคนมีความรู้ดี วิชาการดี มีสติปัญญา ที่สามารถใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต รักความยุติธรรม มีความสุขุมรอบคอบ แล้วก็รักเหตุผล สามารถแก้ปัญหาอย่างมีสติ รู้จักคิดวิเคราะห์ วางแผน แล้วก็บริหารจัดการได้ดี ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน เอ็นดู ชอบคบผู้ใหญ่กว่า สนใจในศาสนา สนใจในธรรมะ วัฒนธรรม แล้วก็ประเพณี มองโลกในแง่ดี บางคนอาจจะมองว่าเป็นคนโลกสวย ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบบอกชอบสอน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม แล้วก็เชื่อถือศรัทธาในสิ่งที่ดีงามด้วย หากชะตาคนใดดาวพฤหัสเสียหาย ก็จะทำให้เป็นคนที่อวดภูมิ อวดความรู้ อวดว่าตัวเองนะรู้ดี แล้วก็คุยโวโอ้อวด ใครบอกใครสอนก็ไม่เชื่อฟัง แล้วก็หลงตัวเอง ยกตนข่มท่าน อวดฉลาด แล้วก็ซ้ำเติมคนที่ตกต่ำกว่า เป็นคนที่เสื่อมคุณธรรม แล้วก็ขาดศีลธรรม ไม่มีเหตุผล ใจคอคับแคบ ขาดความเมตตาปราณี ไม่รู้จักกาลเทศะ คนที่พฤหัสเสียนะคะ จะขาดคุณธรรม ขาดเหตุผล แล้วก็ด้อยปัญญา หรือว่าใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด นอกจากนั้นดาวพฤหัสก็ยังเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลแล้วก็อาชีพต่างๆ เช่น แพทย์หมอ เภสัชคลินิก นักกฎหมาย นักปกครอง ครูอาจารย์ พระ นักบวช สมณชีพราหมณ์ หรือผู้ปฏิบัติธรรม คนถือศีลกินเจ นักเรียนนักศึกษา วัด โรงเรียน สถานศึกษา มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล ศาลยุติธรรม แหล่งความรู้ เครื่องมือแพทย์ ยารักษาโรค ยาบำรุง อาหารเสริม พระพุทธรูป เทวรูป พระเครื่อง หรือเครื่องรางของขลังประเภทตะกรุด ลูกประคำ หลวงพ่อต่างๆ หรือนักพยากรณ์ศาสตร์ พวกหมอดู นักโหราศาสตร์ทั้งหลาย ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรบดีก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคง มีความสมบูรณ์ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดิน สิ่งที่ติดตัวเรา แล้วก็เรื่องของการสร้างอาณาจักร สำหรับดาวพฤหัสที่เดินผิดปกติในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 3 ธันวาคม 2565 ดาวพฤหัสเดินผิดปกติประมาณ 4 เดือนกว่านะคะ ก็พยากรณ์ว่าข้าวจะยากหมากจะแพง ประเทศจะแร้นแค้นฝืดเคือง จะสูญสิ้นคนใหญ่ในแผ่นดิน เสนาบดี สมณชีพราหมณ์ ผู้มียศสูง ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ร้ายค่ะ ก็อย่าประมาท บางคนในช่วงนี้ดวงชะตาตก คนสูงวัยก็อาจจะหัวใจวายนะคะ ล้มเหลว หมอก็อาจจะวินิจฉัยผิดพลาด เวลาฟังอะไรก็ฟังหูไว้หูนะคะ การที่จะไปขอร้องขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่ช่วยค่ะ แต่ก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ หรือบางทีก็ละเลยในการที่จะช่วยนะคะ อีกทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะมีราคาแพง ภาษีสูงนะคะ เมื่อเรารู้ความหมายข้อดีและข้อเสียไปแล้วนะคะ ของดาวพฤหัส ต่อไปเรามาลองฟังการพยากรณ์ของคน 12 ลัคนานะคะ ว่าดวงของท่านจะมีแนวโน้มอย่างไรกันบ้าง คลิปของดาวพฤหัสนี้นะคะ อาจารย์ขันขอทำเป็นคลิปรวมของคน 12 ลัคนา แต่ว่าจะแยกเป็นลักษณะของ 6 ลัคนาที่โชคดีที่สุดในรอบปี แล้วก็ 6 ลัคนาที่มีโชคดีแต่มีเรื่องทุกขลาภเข้ามาด้วย เรามาเริ่มที่ 6 ลัคนาที่โชคดีที่สุดในรอบปีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนลัคนาเมถุน ลัคนากัน ลัคนาพิจิก ลัคนาธนู ลัคนากุม และลัคนามีนค่ะ ลัคนาเมถุนโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของงาน คุณจะได้งาน งานของคุณที่ทำก็จะมีคนช่วย ถือว่าเป็นงานที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนเงินเดือน แล้วได้รับเกียรติในเรื่องของงานด้วย งานของคุณมีความมั่นคงและก็มั่งคั่งด้วยนะคะ มีโอกาสได้พบคู่ในที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรือมีคนอยากจะเข้ามาหุ้นส่วนร่วมงานกับคุณนะคะ ส่วนคนลัคนากันนะคะ ต้องถือว่าแฮปปี้สุดๆนะคะ ใครที่อยากมีความรักนะคะ คุณจะได้พบคู่หรือได้พบคนรัก ใครที่มีคนรักอยู่แล้ว อยากจะแต่งงานนะคะ มีการมั่นหมายกัน ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้ทำตรงนี้นะคะ ใครที่ต้องการมีเพื่อนมีคู่คิดนะคะ มีที่ปรึกษา คุณก็จะได้ด้วยนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการหางานได้นะคะ มีรายได้ดี มีงานดี มีครอบครัวมั่นคงนะคะ ใครที่อยากจะกู้บ้านนะคะ กู้ก็กู้ผ่านนะคะ รวมถึงทั้งได้บ้านแล้วก็ได้รถอีกด้วย ต่อไปคนลัคนาพิจิกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ การที่คุณทำอะไรก็ตามในเรื่องของการหยิบจับงานใหม่เนี่ย คุณจะได้งานใหม่ที่ดีนะคะ คุณจะได้เงินแล้วก็ได้ลูกค้าด้วย บุตรบริวารก็นำโชคนำเกียรติชื่อเสียงมาให้ รวมถึงการมีโชคลาภที่ได้มาจากบุตร ได้มาจากหลาน แล้วก็ได้มาจากบริวารพวกพ้องของคุณที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ ที่สำคัญเตือนว่าอย่าลงทุนเกินตัวค่ะ เชื่อฟังผู้ใหญ่ในการที่จะมอบโอกาสใหม่ดีๆมาให้คุณนะคะ ต่อไปขอแสดงความยินดีกับคนลัคนาธนูนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาอยากมีความมั่นคงในเรื่องของการมีบ้านนะคะ การมีรถ อันนี้ถือว่าคุณจะได้สมความปรารถนา ใครที่ทำมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ที่จะต้องได้เนี่ย ถ้าคุณเตรียมการไว้พร้อมแล้วเนี่ย คุณจะได้สมความปรารถนาแน่นอนค่ะ คุณจะได้สถานที่อยู่อาศัย ได้ความเป็นอยู่ที่มั่นคง บางคนก็มีเรื่องของการต่อเติมบ้านเรือน หรือว่ามีการขยับขยายนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ทำเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนคุณด้วย ต่อไปขอแสดงความยินดีกับคนลัคนากุมนะคะ คุณมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะ คุณมีเรื่องของการได้เงิน การมีลาภผลกำไร มีโชคลาภทางการเงิน แล้วก็คุณก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หากพื้นดวงชะตาท่านใดเข้มแข็งในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะมีโอกาสเสี่ยงโชคได้ค่ะ แล้วก็เรื่องของคนที่ทำอาชีพเสริมนะคะ คุณก็จะโชคดีในเรื่องของการได้รับผลกำไรขึ้นมา แล้วคุณก็ยังได้ความรู้ มีปัญญาในเรื่องของการหาเงินอีกด้วยค่ะ ลัคนาต่อไปเป็นลัคนาที่6แล้วนะคะ ที่มีความโชคดีที่สุดในรอบปีได้แก่ คนลัคนามีนค่ะ คุณจะโชคดีนะคะ ในเรื่องของการได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ ถ้าคุณอยากได้งาน คุณก็จะมีงานที่มั่นคง ในเรื่องของการศึกษา ถ้าคุณอยากจะศึกษาต่อคุณก็จะประสบผลสำเร็จ คุณมีโชคดีในเรื่องของการมีผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของคุณ หรือให้โอกาสคุณในการที่จะทำให้คุณได้สมความปรารถนา มีการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนั้นแล้วคุณก็ยังมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้าเป็นเรื่องของเพศตรงข้าม เรื่องของคนที่จะเข้ามาในเป็นคู่ชีวิต ใครที่มองหาคน ที่มาเป็นคู่ชีวิตคุณก็จะได้สมความปรารถนา ใครที่มองหาคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณก็จะได้ ใครที่ต้องการกู้เงินกับธนาคารนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือและทำให้กู้ผ่านค่ะ แล้วก็คุณมีโอกาสได้พบครูดี ได้พบคนที่บอกสอนแนะนำชี้แนวทางให้คุณได้สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ คุณมีโอกาสได้ช่วยงานผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้คุณช่วยงานด้วย หวังว่าคนลัคนาเมถุน กัน พิจิก ธนู กุม แล้วก็มีน จะชื่นมื่นกันไปนะคะ ต่อไปเรามาฟัง 6 ลัคนาที่มีโชคดีเหมือนกัน แต่เป็นโชคดีแบบทุกขลาภนะคะ ซึ่งได้แก่ 6 ลัคนาดังนี้ค่ะ ลัคนาเมษ ลัคนาพฤษภ ลัคนากรกฎ ลัคนาสิงห์ ลัคนาตุล ลัคนามังกร เรามาฟังรายละเอียดกันดูนะคะ คนลัคนาเมษค่ะ ความสำเร็จของคุณมีไหม มีนะคะ แต่มันมาจากแดนไกล ชื่อเสียงของคุณก็มีค่ะ แต่มันก็มาจากแดนไกลเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าคุณอยู่ที่เดิม คุณจะขาดที่พึ่ง ผู้ใหญ่ก็ไม่สนับสนุน อีกทั้งยังเสียเครดิตอีกด้วย ผู้ใหญ่ของคุณก็จากไปนะคะ ต่อไปเป็นคนลัคนาพฤษภค่ะ โชคลาภของคุณมีค่ะ แต่เหมือนได้มาแล้วก็หมดไป หรือว่าโชคลาภของคุณมาจากการสูญเสีย เช่นการได้รับมรดกนะคะ จากการเสียญาติผู้ใหญ่ หรือว่าคุณได้เงินประกัน ได้เงินดอกเบี้ย ได้เงินมีโชคมีลาภแล้วก็เจ็บป่วย ระวังเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย การทำงานธุรกิจอะไรก็ระวังประสบปัญหาขาดทุน อย่าลงทุนเยอะนะคะ ลงทุนแต่พอดี ต่อไปเป็นคนลัคนากรกฎค่ะ ความสำเร็จของคุณเนี่ยได้มาเพราะการต่อสู้นะคะ อดทนนะคะ ในช่วงนี้ของคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะเจอบททดสอบที่ จะพิสูจน์ความรู้ความสามารถของคุณค่ะ ผู้ใหญ่ก็เป็นศัตรูนะคะ ไม่ปลื้ม โครงการอะไรที่คุณวาดหวังไว้เนี่ยก็ยังไม่ก้าวหน้า งานก็ยังไม่สำเร็จนะคะ แล้วอีกทั้งก็ยังมีเรื่องของการเสียเครดิตอีกด้วย คนลัคนากรกฎสู้ๆนะคะ ต่อไปเป็นคนลัคนาสิงห์ค่ะ ถ้าคุณจะได้งานเนี่ยมันเป็นงานที่ยาก เป็นงานที่มีคนอื่นทำเสียหายมาแล้วนะคะ อันนี้แหละคืองานของคุณ ก็ให้คุณยิ้มรับไว้นะคะ แล้วก็งานของคุณก็มีโอกาสในเรื่องของลูกน้อง นำปัญหามาให้นะคะ บริวารนำปัญหามาให้ หรือว่ามีการจากไปของ ลูกน้องบริวารนะคะ หรือว่ามีการลาออก รวมไปถึงเรื่องของความเจ็บป่วย ถ้าใครที่ต้องการงานใหม่ อยากสมัครงานใหม่ก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เวลามีโอกาสมาเนี่ย มันก็เหมือนก็มีอะไรมาผลักดันให้คุณเสียโอกาสค่ะ ลัคนาต่อไปเป็นลัคนาตุลนะคะ เป็นจังหวะชีวิตที่คุณมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาค่ะ คุณมีศัตรู มีคู่แข่ง หรือว่าชีวิตช่วงนี้จะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ จะทำอะไรก็ไม่ควรไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรนะคะ มีโอกาสเรื่องของการถูกเบี้ยว ถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ มิตรกลายเป็นศัตรูค่ะ เพื่อนคุณเป็นศัตรูหรือว่าคู่แข่ง เพราะนั้นการติดต่อของคุณยังไม่เป็นผลนะคะ ยังไม่สามารถที่จะผ่านจุดตรงนี้ไปได้ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบค่ะ เข้ามาให้เรียนรู้ จะทำอะไรก็ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ ที่สำคัญอย่าทำตัวเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่นะคะ ไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเองค่ะ ลัคนาสุดท้ายเป็นลัคนามังกรค่ะ ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงของที่ดาวพฤหัสยกมานะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการคบมิตรค่ะ เพราะนั้นคุณมีโอกาสในเรื่องที่ดีของการได้คบมิตรแดนไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ อันนี้ก็ถือว่าการคุณจะได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคบกับมิตรที่เข้ามาหานะคะ แต่ก็ดูหน่อยนะคะว่าเข้ามาในลักษณะใดนะคะ เข้ามาดีหรือเข้ามาร้าย แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรเดินทางไกลนะคะ งานที่คุณติดต่อไว้ก็เหมือนกัน อาจจะยังไม่เป็นผลหรืออาจจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออะไรเท่าใดนักนะคะ ใครที่รอผลสอบก็ยังสอบไม่ค่อยผ่านนะ มันยังมีเรื่องของ การที่ยังจะต้องติดต่อ ยังมีเรื่องอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ก็ลองติดตามดูนะคะ ส่วน คนที่ชอบในของการเล่นหุ้นไม่ควรเล่นนะคะ ใครที่ต้องการจะไปทำธุรกิจอยากจะไปหุ้นส่วนมีผู้ใหญ่มาชักชวนหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ก็อย่าพึ่งนะคะ ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อน หรือว่าในข้อกฎหมายให้รอบคอบ คุณลัคนามังกรก็จะได้มีความรู้พื้นฐานเอาไว้นะคะ แล้วก็จำให้พลาดพลั้งได้ยากขึ้นนะคะ 6 ลัคนาไม่ว่าจะเป็นลัคนาเมษ พฤษภ กรกฎ สิงห์ ตุลมังกร ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยแม้ว่าให้โทษในดวงชะตาก็จริง แต่ท่านก็ยังมีความเมตตานะคะ จงใช้สติปัญญา มีความรอบคอบ แล้วก็รู้จักวิเคราะห์ แยกแยะ มีเหตุมีผล อยู่ในศีลธรรมอันดี มีความเคารพผู้ใหญ่ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็อย่าถือดีค่ะ พระพฤหัส หรือดาวพฤหัสก็จะช่วยส่งเสริมคุณ เพราะว่าท่านเป็นดาวบุญนะคะ บุญที่คุณได้ทำไว้ก็จะได้ตอบสนองคุณ ให้คุณมีความโชคดีในเบื้องหน้า ก็หวังว่าทั้ง 12 ลัคนานี้ที่อาจารย์ขันพูดถึงดาวพระพฤหัส ที่เข้ามาสถิตย้ายราศีอยู่ในราศีมีนนะคะ คุณก็จะได้ นำไปปรับใช้แล้วก็เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของดูดวงกับอาจารย์ขันแสงเงินค่ะ